สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวลาวและเขมรฮุนเซนเยือนลาวพวกเราคือพี่น้องกันลาวเขมรเวียด นายฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาพร้อมคณะรัฐมนตรีเดินทางเยือนประเทศลาวอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของนายสอนชัยศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีลาวเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในฐานะบ้านพี่เมืองน้องลาวเขมรเวียด จากเพจข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกลาวก็มีชาวลาวและเขมรได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวลาวและเขมรท่านแรกครับ ประชาชนลาวมีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างมากที่ท่านฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เดินทางเข้ามาเยี่ยมเยือนประเทศลาวในครั้งนี้ขอให้ความสัมพันธ์ดุจดั่งพี่น้องร่วมสายเลือดระหว่างลาวเขมรเวียดแน่นแฟ้นชั่วนิจนิรันดร์ ท่านต่อไปครับ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนไปเยือนประเทศลาวก็เหมือนไปบ้านพี่เมืองน้องหวังว่าคนลาวจะต้อนรับเป็นอย่างดีเหมือนอย่างที่พวกเราชาวเขมรเคยต้อนรับนายกรัฐมนตรีลาวดุจดั่งญาติผู้ใหญ่ ดีใจนะที่ผู้นำทั้งสองประเทศไปมาหาสู่กันบ่อยขึ้น ท่านต่อไปครับ ไปกินปลามากินข้าวลาวเขมรใช่อื่นไกลคนลาวยินดีต้อนรับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนขอให้พี่น้องชาวเขมรสบายใจได้ทางนี้คนลาวจะดูแลเป็นอย่างดีจะไม่ให้ใครเขาว่าได้เป็นถึงบ้านพี่เมืองน้องทุกอย่างต้องเต็มที่ ท่านต่อไปครับ เสนอแนะจากคนเขมรคืออยากให้เขมรกับลาวจับมือกันเรื่องเศรษฐกิจจะทำยังไงให้เศรษฐกิจทั้งสองประเทศเจริญเติบโตประชาชนจะได้กินดีอยู่ดีไม่ต้องออกไปขายแรงงานกับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งขวาให้เขาดูถูกดูแคลน ท่านต่อไปครับ พูดในฐานะคนเขมรเข้าใจดีว่าประเทศที่มีชายแดนติดกับเขมรมีเพียงลาวและเวียดเท่านั้นที่เป็นมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านพวกเราสามประเทศคือพี่น้องร่วมอุดมการณ์ เขมรหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลาวก็จะคิดแบบนี้เหมือนกัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ก็ขอตอบแทนในฐานะคนลาวเช่นกันคนลาวก็คิดเหมือนกับเขมรอุดมการณ์และความสัมพันธ์ที่ลาวมีต่อเขมรก็ยังคงเหมือนเดิมและจะเพิ่มขึ้นสืบต่อไปเรื่อยๆขอให้ลาวเขมรเวียดรักกันมั่นคงยั่งยืนตลอดไป ท่านต่อไปครับ ดีใจนะที่เห็นผู้นำทั้งสองประเทศไปมาหาสู่สานสัมพันธ์แน่นแฟ้น ในนามคนลาวคนหนึ่งก็อยากให้พี่น้องเขมรมาเที่ยวประเทศลาวแล้วคนลาวจะไปเที่ยวประเทศเขมรจะได้ช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งสองประเทศ ท่านต่อไปครับ เขมรกับลาวต้องร่วมมือกันด้านเศรษฐกิจพวกเราทั้งสองประเทศต้องยืนด้วยขาตัวเองให้ได้เพราะถ้ายืนด้วยขาตัวเองไม่ได้ก็จะถูกประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งขวาดูถูกเหยียดหยามตลอดไป ด้วยความหวังดีจากคนเขมรคนหนึ่ง ท่านต่อไปครับ นายฮุนเซนสมองคงเสื่อมความจำเลอะเลือนจำได้ไหมเคยลาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ประชิดชายแดนลาวแถมยังเคลมแคนลาวอีกด้วย มาวันนี้กลับทำหน้ายิ้มระรื่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถามนายสอนชัยในฐานะคนลาวด้วยกันทำไมเชิญนายฮุนเซนมาเหยียบแผ่นดินลาว ท่านต่อไปครับ คนลาวมีคำกล่าวว่าลาวเขมรเวียดเหมือนดั่งพี่น้องสามก้อนเส้า ในอดีตลาวกับเขมรก็เคยถูกประเทศเพื่อนบ้านลุกรานกดขี่ข่มเหงน้ำใจเหมือนกัน อนาคตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้ลาวกับเขมรจับมือกันให้มั่น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ฉันและคนเขมรเพื่อนร่วมชาติจะไม่มีวันลืมว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งขวากระทำย่ำยีต่อคนเขมรยังไง และหวังว่าลาวจะไม่ลืมเหมือนกันสักวันฟ้าเปลี่ยนสีเขมรกับลาวคงได้เอาคืน ท่านต่อไปครับ เขมรกับลาวมีชายแดนติดกันแถมยังเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์ที่ต่อสู้ปลดปล่อยประเทศจากมหาอำนาจตะวันตกเหมือนกัน ในฐานะคนเขมรก็อยากให้ผู้นำทั้งสองประเทศปลดปล่อยประชาชนออกจากความยากจนอีกครั้ง ท่านต่อไปครับ ขอเสนอแนะจากคนลาวถึงผู้นำทั้งสองประเทศ ว่าควรส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกันให้มากขึ้นกว่านี้ ลาวเขมรเวียดคบกันสนิทใจมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านฝั่งขวา พวกเราทั้งสามประเทศต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ท่านต่อไปครับ คนเขมรต้องขอบคุณประธานมวยลาวและคนลาวที่ออกมาสนับสนุนกุนขแมร์และร่วมกันฉีกหน้ากากคนไทยที่อุปโลกลวงโลกว่ามวยไทยเป็นต้นกำเนิดกุนขแมร์ถ้าประธานมวยลาวไม่ออกมาชี้แจงความจริงกุนขแมร์คงแย่ ท่านต่อไปครับ ฉันคนเขมรยินดีและชื่นชมทั้งสองประเทศที่มีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น เขมรกับลาวคือคนกลุ่มแรกที่อาศัยอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ ซึ่งต่างจากคนที่อยู่ฝั่งขวาที่เข้ามาใหม่แถมยังเป็นคนลุกลานอีกด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ดูจากโบราณสถานปราสาทวัดภูที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศฉัน ก็พอจะเข้าใจได้ว่าลาวกับเขมรมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน ไม่แน่อาจจะเป็นคนชาติพันธุ์เดียวกันก็ได้ คนลาวรักคนเขมรนะ ท่านต่อไปครับ ฝากถึงนายกรัฐมนตรีฮุนเซนไหนๆก็มาเยือนประเทศลาวแล้วก็อย่าลืมให้รางวัลประธานมวยลาวด้วยนะ รู้สึกว่าจะทำงานได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ดีเกินคาด ฉันเป็นคนลาวลูกครึ่งเวียดสนับสนุนกุนขแมร์เต็มที่ ท่านต่อไปครับ ฉันคนเขมรขอบอกว่าคนเขมรมีความจริงใจต่อคนลาวนะ ผู้นำของเราทั้งสองประเทศรักกันเหมือนดั่งเป็นพี่น้องร่วมสายเลือด ดังนั้นพวกเราก็ควรจะรักกันเหมือนกับผู้นำของเราลาวเขมรเชื้อสายสัมพันธ์ใช่อื่นไกล ท่านต่อไปครับ ขอให้รัฐบาลและกองทัพของลาวกับเขมรมีความสัมพันธ์มั่นคงกันตลอดไป ส่วนระดับประชาชนไม่ต้องห่วงคนลาวกับคนเขมรไม่มีดราม่ากันอยู่แล้ว เพราะพูดอ่านเขียนฟังภาษาซึ่งกันและกันไม่รู้เรื่องแต่ถ้ารู้เรื่องก็ไม่แน่รักเขมรนะจากลาว ท่านต่อไปครับ ขอพูดในฐานะคนลาวที่เห็นคนลาวบางคนคอมเมนต์อวยเขมรแต่พิมพ์เป็นภาษาไทย ทำไมไม่พิมพ์เป็นภาษาลาวทั้งที่ เฟซบุ๊ก ก็มีการแปลภาษาให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ก็ไม่อะไรหรอกนะแต่ที่ต้องว่าเพราะพิมพ์ภาษาแบบผิดๆถูกๆจากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ฉันคนเขมรก็อยากจะขอตำหนิคนเขมรเหมือนกันที่บางคนชอบพิมพ์เป็นภาษาไทยทั้งที่รู้ว่าพิมพ์ผิดก็ยังอยากจะพิมพ์ ทำไมอายมากใช่ไหมที่คนอื่นรู้ว่าตัวเองเป็นคนเขมรแค่ชาติพันธุ์ตัวเองยังไม่กล้าแสดงตัวตนสมแล้วที่คนไทยดูถูก ท่านต่อไปครับ ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับเขมรอาจจะสะดุดลงบ้างจากเหตุการณ์ความวุ่นวายเรื่องชายแดนแต่หลังจากการแถลงของประธานมวยลาวและการไปเยือนลาวของนายกฮุนเซนความสัมพันธ์ก็คงจะดีขึ้นรักลาวนะจากเขมร ท่านต่อไปครับ ขอถามคนเขมรจากคนลาวคิดยังไงที่ประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราสงสัยความเป็นพี่น้องกัน ลาวเขมรเวียดจากอดีตจนถึงปัจจุบันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทั้งสามประเทศนี้ ก็มีแต่พวกเราเท่านั้นที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ท่านต่อไปครับ เขมรคบลาวสบายใจมากกว่าคบประเทศไหนเป็นความจริงจากคนเขมรคนหนึ่งที่ได้สัมผัสคนลาว ซึ่งคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำทั้งสองประเทศก็คงไม่แตกต่างกันขอให้รักกันเพิ่มขึ้นความสัมพันธ์ยาวนานเขมรกับลาว ทัศนคติของชาวลาวและเขมรท่านสุดท้ายครับ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนคืออดีตผู้นำเขมรแดงที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนในชาติเดียวกัน ซึ่งก็ไม่แตกต่างกับผู้นำคอมมิวนิสต์ปลดปล่อยแห่งชาติลาว พวกคุณคือพี่น้องร่วมอุดมการณ์เดียวกันยินดีด้วย นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวลาวและเขมรไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ